เห็นใครหลายๆคนต่างก็มาเป็นแม่ค้าออนไลน์กัน แต่ทำไมพอถึงเรามาเป็นบ้าง เราถึงทำไม่ได้ สำหรับคลิปนี้พินมีคำตอบนะคะ เราเห็นหลายๆคนเลยที่มาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ แล้วเขาสามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเขาเองได้ เลี้ยงดูครอบครัวได้ หรือบางคนประสบความสำเร็จขั้นสูงเลย นั่นก็คือการที่เขาสามารถจะเปลี่ยนชีวิตของเขาจากคนที่ไม่มีอะไรกลายเป็นเศรษฐีได้เลย แล้วทำไมพอมาถึงตัวเราบ้าง ทั้งๆที่ตัวของเราเองก็มั่นใจว่าฉันเป็นคนพูดเก่งนะ มีสังคมนะ แล้วบางคนมีต้นทุนชีวิตที่ดีกว่านั้นอีก นั่นก็คือมีอาชีพที่สังคมให้การยอมรับ แต่ทำไมถึงไปไม่รอด มีสาเหตุจากการที่พินคอยเฝ้าสังเกตมาโดยตลอดนะคะ ทั้งจากการที่มีลูกทีมเอง แล้วก็สังเกตใครอีกหลายๆคนนะคะ นั่นก็คือคนส่วนใหญ่ไม่กล้าที่จะยอมรับสถานภาพใหม่ที่คุณกำลังต้องการจะเป็น นั่นก็คือคุณไม่สามารถจะบอกกับสังคมได้อย่างสนิทใจว่าฉันกำลังจะเป็นแม่ค้าหรือพ่อค้าออนไลน์นะ อย่าลืมนะคะว่าการขายคือการส่งต่อ การส่งต่อในที่นี้ไม่ใช่การส่งต่อแค่ผลิตภัณฑ์หรือบริการเท่านั้น มันหมายถึงการส่งต่ออารมณ์ของเราที่มีต่อตัวเราเอง ต่อผลิตภัณฑ์ ต่อสินค้า ถึงได้มีคำพูดที่ว่าก่อนที่จะขายผลิตภัณฑ์หรือบริการอะไรก็ตาม เราจะต้องขายตัวของเราเองให้ได้ก่อน แต่ถ้าหากว่าวันนี้คุณยังไม่กล้าที่จะบอกกับสาธารณะหรือว่ากับสังคมได้ว่าฉันกำลังจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะ นั่นก็หมายความว่าตัวของคุณเองยังไม่สามารถขายตัวของคุณเองให้กับตัวเองได้เลย แล้วใครที่ไหนจะมาซื้อคุณล่ะคะ แล้วทีนี้เราจะมาเริ่มต้นจากตรงไหนดีคะ ก็มาเริ่มต้นจากคำว่าพ่อค้าหรือแม่ค้าออนไลน์นะคะ คำว่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ แน่นอนว่าร้านค้าจะต้องอยู่ในแพลตฟอร์มของออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok หรือว่า YouTube แล้ววันนี้คุณได้ประกาศโปรไฟล์ของคุณเนี่ยให้กับสาธารณะหรือสังคมได้รู้หรือยังว่าคุณกำลังจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าคุณยังกระมิดกระเมียนยังอายอยู่ ที่จะบอกว่าฉันกำลังจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะ ให้กับสังคมได้รับรู้ ถ้าหากว่าตรงจุดนี้คุณยังก้าวข้ามไม่ได้ มันก็ยากนะคะที่คุณจะเดินต่อในเส้นทางนี้ได้ สิ่งแรกสำหรับคนที่คิดจะก้าวมาเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ขอให้กลับไปเช็คโปรไฟล์ของคุณก่อนว่า ตอนนี้โปรไฟล์ของคุณได้สื่อออกไปบ้างหรือยังว่าคุณกำลังจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะ ทำตรงนี้ให้ผ่านก่อน แล้วเราค่อยมาดู step ต่อไปว่าเราควรจะทำยังไง เพื่อที่เราจะเดินบนเส้นทางนี้ได้เหมือนกับคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จได้ สำหรับคลิปนี้นะคะ พินก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ